ให้รู้จักทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ อัน ประกอบอยู่ด้วยทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ กายอัญญาวาหนึ่ง มีสัญญามีใจนี้ ก็คือขันธ์อายตนะธาตุ ของทุกๆคน อันรวมเข้า เป็นนามและรูป หรือกายและใจ ที่หมายถึงนามและรูปนี้เอง และ สิ่งนี้เอง ที่เป็นตัวทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ คือกายที่ ยาวาหนึ่งมีสัญญามีใจ หรือนามรูป หรือกายและใจนี้ เป็นตัวทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ประกอบอยู่ด้วยสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ และตัวทุกข์นั้น ก็จะพึงกล่าวได้ว่า เป็นทุกข์สองชั้น ที่ประกอบกันอยู่ คือเป็นตัวสภาวะทุกข์ ทุกข์ตามสภาพ คือเกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งเป็นตัวสภาวะทุกข์ ทุกข์ตามสภาพ มีแก่ ขันธ์อายตนะธาตุ หรือกายใจหรือนามรูป หรือที่กล่าวว่ากายที่ยาวาหนึ่งมีสัญญามีใจ นี้ของบุคคลทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนามรูปของใคร ก็ต้องประกอบด้วยสภาวะทุกข์อยู่ดังนี้ นี่เป็นทุกข์ชั้นหนึ่ง และทุกข์อีกชั้นหนึ่งก็คือ ทุกข์ทางจิตใจเพราะมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก ประกอบอยู่ ก็ทำให้เกิดโสกะบริเทวะเป็นต้น อันเป็นทุกข์ทางจิตใจ หรือที่เรียกว่าปกิณกทุกข์ทุกข์เบ็ดเตล็ดทางใจต่างๆอีกชั้นหนึ่งประกอบกันอยู่ ถ้าหากว่าจะเปรียบ นามรูปนี้ หรือกาย ที่ยาวามีสัญญามีใจนี้ ก็เทียบได้ กับ ก้อนถ่านไฟ และตัวสภาวะทุกข์ ก็เทียบได้กับไฟ ที่ติดอยู่กับก้อนถ่านไฟ นามรูป หรือกายใจ หรือกายที่ยาวา มีสัญญามีใจนี้ จึงเป็นเหมือนอย่างก้อนถ่านไฟ ที่มีไฟติดอยู่แล้ว ก็คือไฟชาติไฟชรา ไฟมรณะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ยาติปิดุขายราปิดุขามรณัมปิดุขัง ชาติความเกิดเป็นทุกข์ชรา ความแก่เป็นทุกข์มรณะเป็นทุกข์ ซึ่งติดเผา ก้อนถ่านไฟ คือกายใจนี้มาพร้อมกับชาติคือความเกิด และก็เผาให้ บุบสลาย เรื่อยไป จนเป็นเถ้า ในที่สุด ก็คือมรณะคือความตาย นี้เป็นตัวขันธ์ อายตนะธาตุ กับสภาวะทุกข์ที่ประกอบกันอยู่ เป็นทุกข์ชั้นหนึ่ง คราวนี้ ถ้า ถ่านไฟ ที่ประกอบด้วยไฟซึ่งเป็นตัวสภาวะทุกข์ เผาอยู่ นี่ วางอยู่ โดยบุคคลไม่ยึดถือ บุคคลก็ไม่ร้อน แต่คราวนี้บุคคล ไปยึดถือเอาก้อนถ่านไฟที่มีไฟนี้ เหมือนอย่าง หยิบเอาก้อนถ่านไฟนี้มากำเอาไว้ในกำมือ ไฟก็ไหม้มือให้เกิดทุกขเวทนา เป็นความร้อน ขึ้นอีกเพราะความยึดถือ นี่เป็นความทุกข์อีกชั้นหนึ่ง ที่บังเกิดทางจิตใจตลอดถึงกาย เพราะตัณหาอุปาทานของบุคคล ซึ่งเป็นตัวทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ และอันที่จริงนั้นตามคติทางพุทธศาสนา ตัณหาอุปาทาน ตัวทุกขสมุทัยนี้ ย่อมเป็นตัวเหตุ ก่อชาติภพ คือเกิดก่อ ธาตุขันธ์ ซึ่งเป็น ตัวทุกข์ เป็นไปตามสภาพดังกล่าวนั้น ด้วย จึงชื่อว่าเป็นทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะก่อเกิดธาตุขันธ์ ซึ่งเป็นตัวสภาวะทุกข์ และทั้งยังยึดถือเอาตัว ธาตุขันธ์ซึ่งประกอบด้วยสภาวะทุกข์นี้ เหมือนอย่างกำก้อนถ่านไฟนั้นไว้ในมือให้เกิดความร้อน ไม่ปล่อยเสีย เป็นความทุกข์ขึ้นอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้น ทุกขสมุทัยจึงประกอบอยู่ด้วยกัน ในธาตุขันธ์ และในบุคคลทุกๆคน และ เพราะความยึดถือไว้ดังนี้ จึงเรียกว่า มีธาตุขันธ์เป็นที่ยึดถือไว้เป็นตัวเราเป็นของเรา ตัณหาอุปาทาน พร้อมกับอวิชชา ชื่อว่าเป็นมาร หรือบัญญัติว่าเป็นมาร ในพุทธศาสนา